จะแซ่ไปโดดเลย
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องครัวแก้วตาพาแซบ ชาแนล นะคะ โอ้โหมีคนคิดฮอด มีคนคิดฮอดเมื่อนี่กะมาบ้านพักนะพี่น้อง
เออจุดตารางเลย
หิวคิดฮอดบอนี่หิวหิวหิว ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ ออฟฟิศนะคะมื้อนี้มาคืนออฟฟิศไม่บอดพี่น้อง ตอนนี้กำลังพากันเซ็ตกระจกบุ่มทีมงาน หิว พี่น้องมึงหิวมันคิดฮอดข่อยเด้นี่น่ะอะจงนะ
เก็บเครื่องขึ้นมาโลดเออฮอดขอบหมองนั่งอ่ะแม่
สวัสดีครับผมชื่อหิวครับผม นี่มานี่เลยหิวดูแล้วนี่
เธอ ขอบนั่ง
นี่ไง โอ้ โอ้โอ้คิดฮอดคิดฮอดโอ้คิดฮอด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 กันไล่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 คิดฮอดกันไล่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 คิดฮอดกันไล่ไล่ครับ คิดฮอดกันไล่บ้าครับวันนี้ก็อยู่กับหิวนะคะ พี่ฮองแต่ก็อยู่นี่นะครับ
นั่นมันก็เฮ็ดบ่ยากดอก
แล้วก็เล่นอยู่ด้วยกันนะครับ นี่ไง ทุกคนก็คิดฮอดหิว หิวก็อยู่นี่เดี๋ยวแกจะมาเล่นด้วยบ่อยๆนะครับ คิดฮอดมั้ยพี่น้อง
มองไหนที่ว่าแม่นเฮ็ดว่าเหี่ยวอ่อนเอาผ้าเช็ดเด้อ
หิวหิวเบิ่งแม่ต่อย หิวเบิ่งยายต่อยอันเช็ดกระจกอยู่จ้าผม หิวเบิ่งยายต่อยเช็ดกระจกค่ะ เฮ้ ตอนนี้จะพักงานพี่น้อง ก็เลยให้แม่ต่อยสานต่อกับเพื่อนเพียนนะคะ ก็เลยมาถ่ายคลิปกับหิวไปเอาหิวลงมาเล่นน้ำอยู่ออฟฟิศพี่น้องนี่
ถือไว้บัดนี้
บรรยากาศ
เดี๋ยวคนลาดก่อน
เอาหน่อ
โอ้ยสิล่างให้ดอก
ย สวัสดีครับผมชื่อหิวครับผมวันนี้พี่แกมาหาผมแล้วนะครับ
โอ้ยบันไดก็มีเอามาให้
อ้าว พี่แกมาหาผมแล้วนะครับมาหาหิวแล้วนะครับได้ยินข่าวว่าคิดถึงพี่แกมากเลยใช่ไหมครับหิว
ไว้ นี่ร้อยต่อหม่องนี่
เสร็จแล้ว
<laughs> พี่น้องกินหน่อยมาหลายคนสิเอาเมื่อน้ำอยู่
เพื่อ หน้าผาเสร็จ
ฮันแขว ฮันแข
เอาบันไดมา
ว เดี๋ยวเราไปชมคลิปกับน้องหิวกันนะครับ วันนี้หุ่นอย่าขี่ข้านพี่น้องเอ้ยบักชังกระตัง ชังกระตัง สวัสดีค่ะพี่แก้วครับ สวัสดีค่ะพี่แก้วครับวันนี้หิวจะมาเล่นด้วยนะคะเดี๋ยว สวัสดีครับวันนี้พี่แก้วมาหาหิวแล้วนะคะผมพี่ห้างแต่ก็นอนอยู่ตรงนั้นนะคะอาจารย์ดูสวัสดีครับ <laughs> อาจารย์สวัสดีครับพี่น้องมาเห็นมาเห็นมาเห็น มาหิวมาเห็นด้วย เอ๊ะหิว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  วันนี้หิวมาเล่นออฟฟิศคุณพ่อบิ๊กนะครับ บักหิวฟินแลนด์ บักหิวฟินแลนด์ อะหิวอะหิว อะหิวอะหิว อะหิวอะหิวอะหิว เขาลงมาเล่นทางบ้านกันพี่น้อง อะตาเอ อันนี้หิวอยู่นี่อันนั้นหิวอยู่ฮันฮันอันนั้นฮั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 น อันนั้นนั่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 นคิดถึงกันมากไหมครับผมเอานอนเอเอ เอเอ พยาบาลเจออีฮอดมาเฮ็ดเด้นี่อีฮอดมาแล้วพยาบาล เราทาเขาไล เอเอ เอเออนอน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  พี่ฮองเต้ก็นอนอยู่พุ่นนะคะพี่ฮองเต้ น้องหิวก็นอนอยู่นี่นะคะเย็นสบายดีครับผม เย็นสบายไหมครับหิวครับผม เย็นสบายดีนะครับ นะครับนะครับ เย็นสบายดีครับผม สวัสดีครับวันนี้พี่แก้วมาหาผมแล้วนะคะไม่เจอกันตั้ง3-4 วันนะครับผมโอ้ยมาหาชายกันแล้วไหว ชิมาหาอย่างหนาว นอนเนี่ยบ้านน่ะ ไอเหี่ยวว่านาง เหี่ยวนะนาง พี่น้องผุนพนักงาน เสร็จกระจกออฟฟิศ
ระวังเด้อเป็น สร้างญาติอันนี้ทุบหนาแล้วอยู่
ก็จะเอามาทั้ง
ไม่สิไปหัวจะไป
พนักงาน ทำกระจกออฟฟิศนะครับ ไอเหี่ยวก็มาอยู่เป็นเพื่อนนะคะ ไอเหี่ยวยัง ยงยงยง ยงยงยง อันนี้ผมดีใจมากเลยนะคะพี่แก้มมาหาผมแล้วนะ พี่แก้มมาหาผมแล้วเหี่ยวไปใช้บ้านี่ พ่อบอกสมคิดเลยพี่น้องเอ้ย หยอกกันแล้วบ้านี้ เตะ เตะ ฮองเต้สวัสดีครับผมชื่อฮองเต้ครับ วันนี้ผมมาเฝ้าออฟฟิศ คุณแม่แพรวแล้วก็พ่อบิ๊กนะครับวันนี้นะครับฮองเต้ก็มาด้วยนะครับผมมานอนเล่นอยู่ที่นี่นะครับผม มากับน้องหิวนะครับน้องหิวก็มาแล้วนะครับผมน้องหิวมาไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราปล่อยน้องหิวไม่ได้นะครับผมเพราะว่าน้องหิวปล่อยไม่ได้น้องหิวจะวิ่งมาแล้วแท้ๆไปลงทุ่งนานะครับผมโอเคนะครับวันนี้ผมก็จะมาเป็นพระเอกของเรื่องวันนี้นะครับผมนะครับวันนี้ผมมาคุมงานแทนแม่ๆแล้วก็พ่อๆนะครับผมไอหิวก็มาด้วยนะครับฮ่องเต้จะคุยด้วยใช่ไหมครับอ๋อฮ่องเต้อังตาเกาคางเกาคางเกาคางให้ฮ่องเต้หน่อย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 อ้าวสมคิดก็มาแล้วนะครับวันนี้รวมพลสามพี่น้องนะครับ สวัสดีครับผมชื่อฮ่องเต้ครับสวัสดีครับผมชื่อสมคิดครับสวัสดีครับผมชื่อหิวครับบักเต้ดี ทุกคนลงมาไม่ได้นะครับตอนนี้ผมก็เป็นพี่เพื่อนนะครับอ๋อฮ่องเต้เป็นพี่เพื่อนนะครับก้าวข้างก้าวข้างให้ฮ่องเต้หน่อยนะครับ น้องหิวนี้นะครับน้องหิวโอ้น้องหิวสวัสดีครับน้องหิวด้วยน้องหิวขอมือหน่อย พี่น้องบักเต้ <laughs> มันไปจับบักหิวมันได้ให้เล่นน้ำบักหิวน้ำจะของมาเตะ เตะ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  ก็เจอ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  อ๋อฮ่องเต้นะครับพี่แก้วมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะฮ่องเต้อ๋อพี่มาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะครับอ๋อมาจากมือเลยแก้ว อ๋อมาหลายมือแล้ว อ๋อแมนบอกครับโอ้ผมคิดหอดเรื่อยร้ายเลยครับโอ้เฮียกันคิดหอดบางลาคือกันตัว พระเจ้ามันหัวควันที่น้อง ฮ่องเต้ ฮ่องเต้อันน้องหิวอันกวนบ่หูกวนเขาไอ้แก้วเอ้ย หยอกผมแห้งๆแมวอีหลีบ่เดี๋ยวเอียสิบอกมันว่าบ่ให้ดื้อเนาะโอเคโอเคไอ้แก้วบอกหิวหน่อยเด้อหิวมันโดดอ้าวหิวมันตกแล้วบอกตีมันตกแล้วมันโดดลงมาแล้วบุด <laughs> พี่น้อง หิว ขึ้นได้บ่บัดนี้เอา ลงมาแล้วจะขึ้นได้บ่บัดนี้ เออ ค้าแล้วบัดนี้ฮะ หิวลงมาสำรวจพื้นที่ใช่ไหม หิวลงมาสำรวจพื้นที่นะครับผม หิวหิว มานี่แล้วหิวหิว หิวหิว หิวอ่ะหิวอ่ะหิวอ่ะขอมือหน่อยขอมือ หิวอ่ะ ฮ่องเต้หิวมาลงมาน่ะหูเอาน้องขึ้นมาให้ผมหน่อย เดี๋ยวเชียวน้องขึ้นหาเด้อ หิวมันลงมาเล่นอะไรนะฮ่องเต้น่ะฮ่องเต้ไม่เรียกน้องนะน้องขึ้นไม่ได้นะทีนี้นะ ลงมาละขึ้นได้บ่บัดนี้เอาซอยกันบัดนี้เด้อ ซอยกันเด้อบัดนี้เด้อบ่ซอยเด้อลงมาเดี๋ยวบัดนี้ บ่ซอยเด้อบัดนี้เฮียบ่ซอยเด้อ บ่ซอยเด้อบ่ซอยเด้อไอ้หิวนี่แหม หิวดื้อไหม หิว หิวดื้อไหมถ้าดื้อจะตีเลยนะ เดี๋ยวแก้วหิวขึ้นนั่นทางเทิงเนาะเด้อพี่น้องเนาะมันนางโดดลงมา <laughs> สักครู่นะคะตอนนี้หิวผมขึ้นได้แล้วอ่ะขอมือหน่อยขอมือขอมือหน่อย เร็วๆขอมือขอมือ ขอมือขอมือขอมือหิว หิวต้องมีสตินะลูก ผมไม่มีสตินะคะพี่แก้วทำไม หิวอยากเล่นกับเพื่อนๆน่ะโอ้ไม่มีเพื่อนหรอกเราก็เล่นด้วยกันนี่แหละเนาะ หิวหิวหิวอยากมีเพื่อนเล่นน่ะไม่มีใครเล่นกับเธอหรอกเธอดื้อโอ้ผมไม่ได้เลยนะผมน่าจะน่ารักมากเลย <laughs>
หมุนหมุนบ่ออก มีแต่มันหมุน
ผมไม่ดื้อเลยนะพี่แก้วนะจริงหรือเปล่าบ่ดื้ออีหลีเป็นบ่แม่นอีหลีครับผมบ่ดื้อดอกผมหูจักความมือหยังนี่แม่นบ่ถ้าดื้อนี่แก้วสิมาตีหิวเลยเด้ผมบ่ดื้อดอกผมบ่ดื้อดอกแต่ผมกินฮอดพี่แก้วหลายแล้วเด้ โอ้ยพี่ก็ฮอดคือกันนะเนาะเนาะ เดี๋ยวพี่แก้วสิมาหาหิวดูบ่ สิมาหาดูอยู่เดี๋ยวสิมาหาเรื่อยๆเดี๋ยวโอเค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  ไปเจอกันนะพี่แก้วเด้อผมคิดฮอดพี่แก้วคือเก่าเด้อเด้อ เออคิดฮอดคือกันนั่นล่ะหิว สิฟ้าสิมาหาดูดูเด้อ สิพาไปอาบน้ำ ครับครับครับผมอยากไปอาบน้ำอยู่ตอนนี้ผมเหม็นมากเลยพ่อบิ๊กบ่พาผมไปอาบน้ำแม่นบ่ อุ้ยพ่อบิ๊กอย่างบ่พาหิวอาบน้ำบ่พ่อบิ๊กเพิ่นว่าว่างพ่อบิ๊กเพิ่นนั่นพ่อบิ๊กเพิ่นนั่นอันเพิ่นค้ายากขึ้นนั่นออฟฟิศนั่นพี่แก้วอ๋ออ๋อโอเคเดี๋ยวสิพาไปอาบน้ำเนาะเดี๋ยวว่างๆสิพาไปอาบน้ำ <laughs>
ก็ต้องยากแบบนี้
ตอนนี้เป็นคนผากหนังการ์ตูน <laughs> มานี่นั่งลง ขอมือขอมือหน่อยครับหิวขอมือ หิวขอมือหน่อยดื้อแล้วนะ ขอมือเร็วๆขอมือหน่อยครับขอมือ นี่ขอมือหน่อย โอเค ข้างนั้นนะ หิว หิว หิวบ่สนใจเกี่ยวกับบ้านเด้ หิวบ่สนใจเกี่ยวกับบ้านเด้ บ่ได้นำ ข้างนั้น เร็วขอมือหน่อยหิว หิวงอนเหรอ ผมไม่ได้งอน แต่ว่าผมมันอยากนอนบ่ไม่รู้กันผมก็อยากนอนแหละมั้ง ยังไม่ได้งอนใช่ไหมอ่ะ อย่างงอนแก้วนะคิดถึงเหมือนเดิมนั่นเลยครับ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวไปเฮ็ดเบียกซอยเพิ่นแล้วบัดนี้ ไปเซ็ตกระจกต่อนะคะพี่น้อง ตอนนี้หิวกะเจอกันแล้วจะไม่เจอมัน
แก้วขี่รถเอียงมา
รถใหญ่
เอ้ย
เฮ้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 สวัสดีครับ
แม่
เฮ้เฮ้
ทุกคน
เฮ้เฮ้เฮ้อาจารย์สวัสดีครับเฮ้เฮ้บ๊ายบายนะครับพี่พี่ FC แม่แม่ FC บ๊ายบายแล้วครับ ผมไปแล้วนะ พี่เกียวจะไปทำงานช่วยป้าต้อยแล้วนะคะผมไปแล้วนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่แก้วด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้พี่แก้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวหิวจะมาถ่ายกับพี่แก้วใหม่นะโอเคนะบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ